เฮ้ยวันนี้ไม่มีอะไรทำเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะไปป่วนแก๊งม่วงกันดีกว่านะครับผมนะไปหาอะไรทำดีกว่า เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรวะน่ะเอาเอา เอา ไม่เห็น T-Rex กันเลย เออ T-Rex เว้ย ฮ่ามีอะไรเล่นแล้วครับเอา T-Rex ไปป่วนแก๊งม่วง นี่ไงนี่ไงเจอพอดีเลย เอามาให้มันดูอ่ะ เอ้ยง่าย T-Rex ข้าเท่เปล่า เฮ้ย T-Rex เองมันเท่มากเลยอะเพื่อน เฮ้ยข้าขอซื้อต่อได้ไหมวะเอ้ยไม่ได้หรอกอยู่ดีมาเจอเนี่ยโห รู้ไหมมันหายากเนี่ยเข้าใจเปล่าเอาเถอะไม่ได้หาง่ายๆเอ้า เนี่ยขอดีๆไม่ให้ใช่ไหมเพี้ยนฮะโดนไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงนี่นี่ โอ้โห T-Rex ไม่ได้หามาง่ายๆนะเว้ย มันเป็นสัตว์หายากแค่นี้ต้องมายงมายิงกันด้วยวะฮะ อือฮึไหนใครจะเอาเข้ามา อืมใครจะเอาก็เข้ามาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ โอ๊ยตำรวจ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  โอ้เยอะจัดเลยโอ้โหมาทั้งตำบลมาทั้งตำบลมาทั้งตำบล โอ้โหโอ้ยแค่ T-Rex ตัวเดียวเองโอ้ตำรวจไม่ช่วยอะไรเลยอ้าว เอาไปเลยเอา T-Rex กูไปเลย Nope. แม่งเยอะชิบหาย โอเคครับก็กลับสวัสดีเพื่อนชาวเจแซนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผม XDEL เช่นเคยนะอันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าสิงสาราสัตว์นะครับผมนะ <laughs> นี่ก็คือมันก็เป็นรถมอไซค์นะครับผมนะเป็นการลง mod นะครับ T-Rex มาเป็นมอไซค์นะ <laughs> สำหรับใครที่อยากได้รถแปลกๆนะครับเอาไปขี่ได้นะครับผมมีสาม สามรูปแบบนะครับมีหมาป่าแล้วก็ ม้านะครับแล้วก็ T-Rex นะครับอันนี้หมาไม่รู้หมามาจากเรื่องอะไรนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับล่ามโซ่ไปด้วยนะครับก็เอาไปขี่เท่ๆกันได้นะครับเผื่อใครเบื่อมอไซค์แล้วนะเออไปขี่พวกไดโนเสาร์กับม้าบ้างนะครับผม <laughs> ขี่ได้สามตัวเลยนะครับมันเป็นรถนั่นแหละครับเอาไปลงทับรถนะครับ นี่ เอาขี่ฮาๆเท่ๆโกโก้นะครับเบื่อมอไซค์แล้วอะไรอย่างนี้ <laughs> นะครับขี่ได้หมดนะครับผม ก็ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับนะครับนี่ก็มาประมาณเท่านี้สั้นๆดีกว่านะครับก็มาให้ดูเนี่ยนั่นก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ครับก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอบคุณมากนะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับกดครั้งเดียวพอนะใครกด สองสาม ครั้งสี่ครั้งนี่ไม่เอานะ <laughs> กดเลขคี่ได้นะอย่าไปกดเลขคู่นะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับถ้าใครที่รับชมจนจบคลิปนี้ก็ขอตัวรับก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ถ้าอยากได้มอดอะไรคลิปให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ บ๊ายบายครับผม